สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักศึกษาจบใหม่ตัดสินใจทำงานใกล้บ้านกลับถูกรอบข้างตำหนิอยู่แต่ในกะลาสมาชิกพันทิปหมายเลขหกหกเจ็ดเก้าหกหนึ่งสี่โพสต์ตั้งกระทู้ด้วยหัวข้อทำงานใกล้บ้านถูกหาว่าไม่ยอมออกจาก comfort zone หลังจากที่เจ้าตัวเล่าว่าตัวเองเป็นนักศึกษาจบใหม่ก่อนเลือกตัดสินใจทำงานเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งใกล้บ้านก่อนถูกเพื่อนฝูงหยิบเอาเรื่องนี้ไปตำหนินินทาต่างๆเจ้าของกระทู้เล่าว่าหลังจากที่เพื่อนๆรับรู้ว่าตนเองทำงานเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยดังกล่าวก็ได้ถูกเพื่อนๆต่อว่าว่าเราอยู่แต่ใน comfort zone ของตัวเองไม่ยอมไปเจอโลกกว้างอยู่แต่ในกะลาจึงเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับมุมมองของเพื่อนๆเจ้าของกระทู้โพสต์ข้อความระบุว่าผมอายุ ยี่สิบสาม เพิ่งจบใหม่สอบติดพนักงานมหาลัยแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้บ้านและใกล้มหาลัยที่ผมเรียนจบเงินเดือน สองหมื่น ยังไม่รวมรับงานนอกอีกเดือนละ หมื่นห้าพัน บวกก็ happy ดีนะครับแต่เพื่อนๆชอบหาว่าเราอยู่แต่ใน comfort zone ของตัวเองไม่ยอมไปเจอโลกกว้างอยู่แต่ในกะลาผมเองก็งงว่าผมสบายใจที่ทำงานแบบนี้เพราะมันตรงสายและผมมีความสุขดีผมควรทำอย่างไรดีครับกับเพื่อนหรือกับตัวเองดีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ